หลังจากที่เรานะครับได้ทำการสร้างข้อสอบไว้ในหมวดหมู่ข้อสอบในระบบคลังข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะนำข้อสอบนั้นมาใช้ในการสอบได้จริงๆ ก็คือการจัดชุดแบบทดสอบ ซึ่งมีวิธีการอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านล็อกอินเข้าไปในระบบ main dot thaidigitalschool dot online นะครับ แล้วไปในรายวิชาที่ท่านเป็นครูผู้สอน จากนั้นนะครับไปทำการเปิดเมนูนะครับ Turn Editing On ขึ้นมา แล้วเลื่อนไปสัปดาห์นะครับ หรือในหัวข้อที่ท่านต้องการสร้างแบบทดสอบนะครับ จากนั้นคลิก จากนั้นคลิกนะครับ Add an activity or resource นะครับ เพื่อเลือก quiz นะครับ ที่เป็นตัวสีแดงๆนี้นะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม add นะครับ เราก็ได้ตัว quiz ใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างนะครับ เหมือนกับเป็นใบปะหน้าว่าข้อสอบนี้ชื่อเรื่องอะไรนะครับ รายวิชาอะไร สอบวันไหน มีเวลาในการทำกี่นาทีนะครับ ปิดข้อเปิดข้อสอบวันไหน และปิดข้อสอบวันไหนนะครับ และวิธีการเลือกเอาคะแนนเนี่ยเลือกเอาคะแนนแบบไหนนั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ผมจะใช้ชื่อว่านะครับ ตัวอย่างนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียน งานเขียนแบบนะครับ description นะครับ ผมจะพิมพ์ว่าให้นักเรียน เลือกตอบคำตอบที่ถูกที่สุด ปิดระบบนะครับ ใน Moodle เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะตั้งเวลาในการเปิดและปิดแบบทดสอบได้ด้วยนะครับ พอถึงเวลาข้อสอบก็จะเปิดเองนะครับ แล้วถึงเวลาระบบก็จะปิดเองนะครับ วันที่ผมให้เป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับ ธันวา หกสี่ แล้วก็เวลานะครับ ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นะครับ นเวลาในการทำนะครับ เราก็กำหนดไปนะครับ สิบ นาทีนะครับ ข้อสอบชุดนี้มี ห้า ข้อแต่ให้เวลา สิบ นาทีนะครับทำข้อสอบได้ สอง ครั้ง อันนี้จะเป็นข้อสอบเก็บคะแนนย่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อสอบที่เป็นข้อสอบ midterm หรือข้อสอบ final นี่ผมจะให้ทำครั้งเดียวนะครับทำข้อสอบได้ สอง ครั้ง เก็บคะแนน ครั้งที่มากที่สุดนะครับโอเค แล้วตรง display description on course page นะครับ ก็จะเป็นการบอกว่านักเรียนข้อความตัวนี้นะครับ จะไปแสดงในหน้า course view นั่นเองนะครับ ถัดลงมานะครับเมนู timing อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นตัวเปิดปิดข้อสอบนะครับ ท่านจะต้อง open the quiz คือเปิดข้อสอบก่อนนะครับ นักเรียนถึงจะทำได้นะครับ ก็เปิดเวลาปัจจุบันเลยนะครับ ส่วนปิดเราก็ไม่ปิดเวลาวันที่ ยี่สิบ นะครับ ตามที่เราตั้งไว้ ถ้าท่านต้องการที่จะเปิดข้อสอบไว้ตลอดเวลานะครับ ก็ไม่ต้องปิดนะครับ เปิดได้เลยนะครับ เปิดไว้ทั้งเทอมก็ได้นะครับ เวลา ยี่สิบสามห้าสิบเก้า แต่ถ้าปิดไว้นะครับ ก็จะเป็นการให้ผู้เรียนนะครับ ได้มีวินัยนะครับได้ได้เข้ามาทำในช่วงเวลาที่กำหนดไว้นะครับ หรือเอาไว้ในการติดตามผู้เรียนก็ได้นะครับ ว่าเหลือใครบ้างที่ยังไม่เข้ามาทำข้อสอบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะปิดไลน์ก่อน เวลาในการทำนะครับ enable เป็น สิบ นาทีนะครับ จากนั้นเกรดนะครับ ในเมนูเกรดนี้นะครับ ให้มาดูตรง unlimited นะครับ ให้เลือกเป็น สอง ครั้งนะครับ เพราะเรากำหนดว่าให้ผู้ทำผู้เรียนทำข้อสอบได้ สอง ครั้งนะครับ แล้วเก็บคะแนนเอาครั้งที่มากที่สุดนะครับ ถัดมาตรง review option นะครับ ให้ทำเหมือนผมเลยนะครับ คือติ๊กเอา สี่ อันล่างนี้ออกนะครับ uncheck ออกไปเลย เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับ อันแรกนี่คือจำนวนครั้งที่สอบเวลาที่เรียนสอบครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่สองเนี่ยตัวนี้จะโชว์นะครับ อันที่สอง whether correct ก็คือเป็นการแสดงว่าข้อที่เรียนตอบนะถูกหรือผิดนะครับ มีบอกเครื่องหมายสีเขียวนะครับ เป็นเครื่องหมายถูกว่าถูกนะครับ ในข้อนั้น ถ้าข้อไหนตอบผิดก็จะเป็นเครื่องหมายสีแดงนะครับ ตัว mark คือบอกว่าเรียนตอบข้อไหนนั่นเองนะครับ ตัวถัดมาที่น่าสนใจคือตัว right answer คือตัวเฉลยนะครับ อันนี้จะติ๊กออกเลยนะครับ ไม่ให้มีนะครับ ก็ติ๊กสี่ช่องลอกอ่าสี่ช่องล่างออกนะครับ ถัดลงมานะครับก็คือตัว restrict access ตัวเนี้ยเอาไว้กำหนดเงื่อนไขว่าถ้านักเรียนจะเข้ามาสอบเนี่ยจะต้องผ่านเงื่อนไขอะไรบ้าง อันนี้ผมจะไม่ใส่ไว้นะครับ ตัว activation activity completion นะครับก็คือเป็นการกำหนดว่านะครับกิจกรรมนี้หรือการทำแบบทดสอบนี้จะสมบูรณ์เมื่อไหร่นะครับ ผมก็ติ๊กเลือก student นะครับ show activity as complete when condition are met นะครับ เลือกอันกลางนะครับ คือ student must receive a grade คือต้องมีคะแนนนะครับ ถึงถือว่าสมบูรณ์นั่นเองนะครับ หมายความว่านักเรียนต้องสอบนะครับ แต่ได้คะแนนมากคะแนนน้อย อันนี้เราไม่ได้สนใจนะครับ แต่ให้รู้ว่านักเรียนได้ข้อสอบก่อน แต่ถ้าท่านต้องการนะครับว่านักเรียนต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำ require passing passing grade grade นี่คือต้องผ่านเกรดขั้นต่ำนะครับ ท่านต้องมาตั้งตัวเกรด pass ตัวนี้ด้วยนะครับ grade to pass ตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าคะแนนเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าผ่านนะครับ ต้องสัมพันธ์กันนะครับที่ผมจะไม่ตั้งนะครับ ผมก็ save and return to course นะครับ ก็จะกลับมายังหน้า Course View เรานะครับ ก็จะโชว์รายละเอียดนะครับตรง description ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการไปนำข้อสอบมาไว้ในชุดแบบทดสอบตัวนี้นะครับ เพราะตอนนี้เราได้สร้างคือส่วนใบปะหน้ามันเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่มีตัวข้อสอบเลยนะครับ เราก็คลิกตรงข้อสอบนะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ edit quiz นะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มีข้อสอบนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ปุ่ม add นะครับ ใน add นี่จะมีอยู่ สาม แบบนะครับ add แบบแรกจะเป็นแบบสร้างข้อสอบใหม่ทีละข้อนะครับ คือ add a new question ก็พอคลิก a new question ปั๊บท่านก็ไปเลือกข้อสอบทีละข้อเหมือนที่เราทำสร้างข้อสอบนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเลือก from question bank นะครับ คือจากที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ในหมวดหมู่ข้อสอบที่เราได้ทำก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ random question ก็คือให้ระบบไปสุ่มเอาข้อสอบจากคลังนะครับ ที่เราทำไว้นะออกมานะครับ จะเลือกกี่ข้อก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเลขคู่นะครับ อย่างเช่นอ่าหนึ่งสองสามสี่อ่าไม่ใช่เป็นสองเป็นสี่เป็นแปดเป็นสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในคลังเราต้องทำไว้เยอะๆก่อนนะครับ ถึงไป random มาได้นะครับ แต่ตอนนี้ให้ทุกท่านนะครับเลือก from question bank เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ไปดูหมวดหมู่ที่เราสร้างข้อสอบไว้นะครับ อย่างผมไปเลือกของอ่าข้อสอบการเขียนแบบ ห้า ข้อนะครับ ทีนี้เวลาเลือกนะครับ ถ้าท่านต้องการเลือกข้อสอบข้อใดข้อหนึ่งท่านก็ติ๊กเอาเฉพาะรายข้อนะครับ ติ๊กเอาเฉพาะรายข้อนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ผมจะเอาทั้งหมดผมก็ติ๊กที่ตัว T ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าข้อสอบที่เรา import เข้ามาเนี่ยหนึ่งนะครับ เราไม่ได้เรียงข้ออยู่แล้วนะครับสองข้อสอบที่เรานำเข้ามาเนี่ยสลับตัวเลือกอยู่แล้วนะครับ แล้วพอเรา import ข้อสอบเข้าไปเนี่ยนะครับ เราคลิกที่ selected question to the quiz เนี่ย แล้วระบบก็จะนำเข้าสู่ตัวชุดแบบทดสอบแล้วเนี่ยนะครับ เราจะคลิกที่ตัว shuffle อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการสลับข้อนะครับ สลับข้อด้วยนะครับ นั่นก็หมายว่ามีทั้งการสลับตัวเลือกนะครับ แล้วก็สลับข้อด้วยนะครับ จุดต่อมาที่สังเกตนะครับก็คือคะแนนแต่ละข้อตอนนี้นะครับ mark มันจะเป็น หนึ่ง คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้น total of mark คะแนนรวมจะเป็น ห้า คะแนนนะครับ แต่เกรดที่เราจะเก็บตอนนี้นะครับ ระบบจะเป็นค่า default คือ สิบ คะแนนนะครับ ท่านสามารถเปลี่ยนตัวนี้เป็น ห้า คะแนนเท่ากับจำนวนข้อก็ได้นะครับ หรือจะเก็บแค่ สาม หรือ สอง คะแนนก็แล้วแต่นะครับ สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วระบบจะทำการประมวลผลให้เองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น ห้า คะแนนไว้นะครับ ในบางกรณีข้อสอบท่านอย่างเช่นข้อสอบอ่าสิบ ข้อนะครับ ท่านต้องการเก็บ ห้า คะแนน ท่านก็ใส่ total total of mark ตัวนี้จะเป็น สิบ คะแนนนะครับ แต่ตัวเกรดตัวนี้ท่านก็ใส่เป็น ห้า คะแนนได้ หรือ ยี่สิบ ข้อจะเป็น สิบ คะแนนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม Save นะครับ ก็จะได้ข้อสอบอยู่ในชุดแบบทดสอบเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาที่รายวิชาเรานะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงไปตรงที่ข้อสอบที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ลองคลิกดูนะครับ จากที่เป็น edit quiz นะครับ จะเป็น preview quiz now นะครับ แต่ถ้าของนักเรียนเนี่ยจะเป็น attempt quiz now นะครับ แล้วก็จะโชว์รายละเอียดว่า attempt allow สองนะครับ ก็คือยอมให้ทำข้อสอบได้ สอง ครั้งนะครับ ข้อสอบนะครับ เปิดวันที่ตึ๊ดๆๆนะวันที่นี้นะครับ แล้วก็ปิดวันที่นี้นะครับเวลาในการทำสิบนาทีนะครับ แล้ว grade method ก็คือเลือกเอาคะแนนที่มากที่สุดนี่ครับก็จะบอกรายละเอียดเหมือนที่เรากำหนดไว้ทุกอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลอง preview quiz now ดู ถ้าเป็นของนักเรียนจะเป็น attempt quiz now นะครับจากนั้นก็ start attempt นะครับอ่าผมลองตอบไปเลยนะครับ พอถึงข้อสุดท้ายนะครับ ตรง previous previous กับตัว next นะครับ จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้จะเปลี่ยน finish attempt นะครับ คือทำข้อสอบเสร็จนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าข้อสอบนี้ถูกบันทึกเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราต้องการกลับไปทำแล้วก็ return นะครับ แต่ตอนนี้เราจะส่งแล้วก็ submit นะครับสองครั้งนะครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลข้อสอบให้เรานะครับ อันนี้คือผมใช้เวลาไปนะครับ ทั้งหมด สามสิบแปด วินาทีนะครับเกรดที่ได้คือ หนึ่ง คะแนนนะครับ คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอบถูกนะครับ หนึ่ง ข้อจาก ห้า ข้อนั่นเองนะครับ โดยเขาด้านขวามือนี่จะโชว์ว่าผมตอบถูกข้อไหนนะครับ แล้วก็ผิดข้อไหนนะครับ ถูกจะเป็นสีเขียว ผิดจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วในข้อนะครับก็จะเป็นตัว Weather Correct ตัวนี้ก็จะบอกว่าผมตอบผิดข้อไหนบ้างนะครับ ตอบถูกข้อไหนมีเครื่องหมายกำกับไว้นะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไปที่ตัวข้อสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ตรง Weather Correct ออกนะครับมาคลิกตรงนี้นะครับ Edit Setting มาตรง Review Option นะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ Review Option เอาตัวที่สองนี้ออกนะครับ Weather Correct ออกนะครับ แล้วก็ Save นะครับ แล้วก็ลอง Preview Attempt ใหม่นะครับ Preview Quiz Now ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับ ว่าระหว่างติ๊กออกกับไม่ติ๊กเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับข้อสอบเราจะถูกสลับข้อนะครับ ตำแหน่งของข้อจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ การป้องกันนะครับตัวนี้นะครับระบบก็จะบอกว่าข้อสอบทุกข้อถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วนะเราก็คลิก submit นะครับสองครั้งจะเห็นนะครับตอนแรกเนี่ยนะครับ มันจะมีเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดบอกไว้ด้วยนะครับ ว่าเราทำถูกข้อไหนผิดข้อไหนนะครับ ด้านขวาจะมีเขียวกับแดงบอกด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตรง Weather Correct จะเป็นตัวปิดเปิดนะครับ ซึ่งเวลาเราไปประยุกต์ใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นข้อสอบ แบบรายจุดประสงค์หรือข้อสอบย่อยเนี่ยผมจะเปิดตัว Weather Correct ไปด้วย เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าไปตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยผิดพลาดตรงไหนนะครับ แล้วกลับไปทบทวนนะครับ แล้วก็มาสอบใหม่ได้ สอง ครั้งนะครับ คะแนนนักเรียนก็จะดีขึ้นนะครับ เปรียบเทียบคือเราไม่ได้เหนื่อยในการที่ต้องมาคอยสอบซ่อมให้นักเรียนนะครับ นักเรียนสอบซ่อมเองอัตโนมัตินะครับ อันที่สองนะครับ ถ้าเป็นการสอบแบบกลางภาคหรือปลายภาคที่ต้องการคะแนนแบบ serial test หน่อยเนี่ยนะครับ เราก็จะปิดตัว Weather Correct ไว้นะครับ ไม่ให้ผู้เรียนเห็นว่าเขาตอบผิดตอบถูกข้อไหนนะครับ จะได้เฉพาะผลคะแนนออกมาจริงๆนะครับ เราก็มาทำการวิเคราะห์ต่อได้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะมีความสุขนะครับในการประยุกต์ใช้ชุดแบบทดสอบของตัว Moodle นะครับในการทำข้อสอบนะครับ หากมีข้อสงสัยก็ติดต่อกลับมายังผมนะครับ ผ่านทางเบอร์โทรหรือไลน์แอดก็ได้นะครับ ส่วนในคลิปหน้านั้นผมจะได้แนะนำวิธีการสร้างข้อสอบแบบอื่นนะครับ จะมีแบบไหนบ้างนั้น เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ